ลมร้อนปลายฤดูพัดกลีบดอกคูณสีเหลืองทองให้โปรยเหมือนฝนเบาๆ ทั่วลานวัด นางจันก้มหน้าก้มตาจัดดอกคูณลงพานทองเหลือง ทุกครั้งที่วางพุ่มดอกไม้หน้าพระประธาน เธอจะพนมมือแล้วกระซิบเบาๆ ดิฉันขออุทิศบุญนี้ให้เจ้ากรรมนายเวร เทวดาที่คุ้มครอง รวมทั้งรุกเทวดาใต้ต้นคูณด้วย เจ้าค่ะ เธอไปใต้ต้นคูณบ่อยจนคนทั้งหมู่บ้านคุ้นตา หญิงใจดีเก็บกลีบเหลืองอย่างทนุถนอม เพราะเชื่อว่าดอกไม้จากต้นนี้เหมือนแสงบุญ เธอไม่รู้เลยว่าวันหนึ่ง แสงจะกลายเป็นเงา วันที่เกิดเหตุ ดินลานวัดแห้งขรุขระ เธอก้มเก็บดอกที่หล่นเกินพาน จึงไม่ทันเห็นรากคูณที่โผล่พ้นดิน พอเท้าสะดุด ทุกอย่างหมุนคว้าง พานทองกระแทกพื้น ตามด้วยความเจ็บแล่นที่ท้อง เสียงชาวบ้านร้องระงม พาไปโรงพยาบาลเร็ว เด็กชายคลอดก่อนกำหนด แม่ตั้งชื่อว่าว่าน ให้เหมือนสมุนไพรที่รักษาได้ทั้งแผลกายและแผลใจ ช่วงแรกว่านแข็งแรงดี โตไว แต่พอ1 ขวบครึ่ง 2 ขวบ 3 ขวบ เขายังไม่พูด ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ ไม่รู้เป็นกรรมเวรอะไร ลูกก็3 ขวบแล้วยังพูดไม่ได้ ใจดีขนาดนั้นยังไม่พ้นเคราะห์ หรือว่ารุกขเทวดาใต้ต้นคูณไม่พอใจ ที่นางจันเอาดอกไม้เขาไปบ่อยเกินไป คำพูดนั้น นางจันได้ยินทุกคำ ทว่าคุ้นชินกับความเงียบของลูกมากกว่า ทุกเย็นเธอนั่งข้างว่าน ร้องเพลงกล่อมอบอุ่นพอให้หัวใจเด็กเต้นเป็นจังหวะ คืนหนึ่ง เธอกลับไปใต้ต้นคูณ พนมมือขอขมา ถ้าข้าพเจ้าล่วงเกินทั้งรู้และไม่รู้ ขอขมาแก่รุกขเทวดาด้วยเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าไม่ได้ลบหลู่ เพียงอยากถวายดอกไม้แล้วอุทิศให้ทุกดวงวิญญาณ หากบุญน้อยเกินไป ข้าพเจ้าจะทำความดีให้มากขึ้น แลกกับเสียงของลูกสักคำเดียวก็ยังดี ธูป3 ดอกถูกจุด ลมพัดควันโค้งไปทางกิ่งต่ำ ดอกคูณไหวเบาๆราวกับก้มรับ เงาเหลืองทาบทับเงาน้ำตา วันถัดมา หลวงตาเพียรแวะมาหน้าบ้าน เห็นว่าว่านนั่งเล่นกับก้อนดิน หลวงตานั่งยองๆใกล้เด็ก แล้วหันบอกแม่ จันเอ๋ย เรื่องเทวดาคนเฒ่าเขาเชื่อก็ให้เคารพไปตามนั้น แต่เรื่องลูกพูดช้า ก็ไปหาหมอด้วยนะ ให้เขาช่วยสอนวิธีฝึก มีทั้งสิ่งอาศัยบุญและสิ่งที่ต้องลงมือ นางจันยกมือไหว้ ที่โรงพยาบาลมีพยาบาลสาวชื่อจิน พูดคุยใจเย็น เธอสอนเกมเสียงง่ายๆ แม่ลองเรียกชื่อของใช้ใกล้ตัว แล้วให้ลูกชี้ตาม ถ้าถูกก็ชมเยอะๆ ถ้าผิดก็เฉลยนุ่มนวล เด็กที่คลอดก่อนกำหนดบางคนจะพูดช้า แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่พูด แค่ช้ากว่าเด็กคนอื่นเท่านั้น นางจันกลับบ้านก็เริ่มฝึก ว่านชี้กบถูก ชี้ปลาผิด แม่หัวเราะเบาๆ ไม่เป็นไร นี่ปลา นี่กบ แล้วร้องทำนองประกอบ กบโดดตุ่มป๊อกป๊อก ว่านหัวเราะชอบใจ เมื่อฤดูร้อนมาถึง วัดจัดงานบุญบั้งไฟ วงหมอลำซ้อมทั้งบ่าย นางจันพาว่านไปนั่งใต้ต้นคูน เด็กชายชอบมองกลีบเหลืองร่วงเหมือนหิมะกลางแดด เธอถือแผ่นภาพสัตว์ไว้ และนำดอกไม้เล็กๆวางข้างกัน ว่านนี่อะไร เธอชี้รูปไก่ ว่านหัวเราะแล้วตบมือแม่เบาๆ ไก่จ้ะไก่ เธอตอบเอง ไม่หวังคำตอบ แม้ใจยังเฝ้ารอทุกครั้ง เสียงแคนจากเวทีลอยติดยอดไม้ จังหวะหมอลำขึ้นพร้อมลมพัดกลีบคูณพร่างพรู ว่านหันมาสบตาแม่ จู่ๆปากเล็กขยับ เลียนเสียงแคนคลอ แม่ เพียงคำเดียว เบาดุจใบไม้แตะน้ำ แต่ดังจนกลบทั้งวงหมอลำ มือของนางจันสั่น เธอเงี่ยหูฟัง ว่านยิ้มตาหยี หยิบกลีบดอกคูณจากตักแม่มายื่นให้ แก้มของนางจันร้อนเผา น้ำตาทะลัก เธอกอดลูกแน่นจนกลีบเหลืองติดเสื้อทั้งคู่ แม่อยู่นี่จ้า เธอหัวเราะทั้งน้ำตา หลังวันนั้น ว่านยังพูดช้ากว่าเด็กวัยเดียวกันอยู่ แต่เขาพูดทีละคำ ตามแรงใจและการฝึก แม่ไม่กังวลเหมือนก่อน ทุกเย็นใต้ต้นคูณ เธอสอนคำใหม่ให้ลูกด้วย ปลาว่ายน้ำ นกบินฟ้า พยางค์สั้นๆ เมื่อว่านโตขึ้นอีกหน่อย 10 ขวบก็พูดเป็นคำพูดได้มากขึ้น แต่ยังเป็นเด็กเงียบๆเหมือนเดิม แม่ชวนคุยทีไร เขาก็มักพยักหน้าและยิ้มสั้นๆ แล้วผลับไปทำอย่างอื่น ว่านวันนี้เล่นอะไรที่โรงเรียน เล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ เด็กชายยิ้มน้อยๆพยักหน้า แล้วไปนั่งต่อบล็อกไม้ข้างหน้าต่าง แสงบ่ายลอดผ้าม่านตกบนแก้มใสเป็นวงสว่าง แม้จะพูดน้อย แต่ว่านกลับทำเก่ง เขาช่วยแม่ทำงานบ้านทุกวัน กวาดบ้าน เช็ดโต๊ะ ตากผ้า วางรองเท้าให้เป็นคู่ พอถึงวันทำขนม เขาจะลากเก้าอี้ตัวเตี้ยมาหยุดข้างโต๊ะ คอยคนแป้งช่วยแม่ และถ้ามีเวลาว่าง ว่านชอบเดินไปนั่งเล่นที่ใต้ต้นคูนประจำ เย็นวันหนึ่ง ขณะช่วยกันเก็บขนมใส่กล่องจะเอาไปทำบุญ แม่พูดเบาๆ ว่าน พูดกับแม่บ้างก็ได้นะ แม่อยากฟัง เด็กชายมองหน้าแม่ครู่หนึ่ง ยิ้มบางๆแล้วหยิบฝามาปิดกล่องอย่างตั้งใจ ที่ลานวัด ว่านจัดดอกลงแจกันจนเต็มพอดี วางขนมไว้หน้าพระ แล้วมายืนข้างแม่ เงียบไปพักหนึ่ง เขาขยับปากช้าๆ แม่ดีไหม ดีมาก แม่ตอบพร้อมลูบศีรษะ ขอบใจที่ช่วยแม่ทุกอย่างนะลูก ทุกการกระทำของชายหนุ่มที่คอยยื่นมือช่วย ทุกชิ้นขนมที่จัด ทุกแจกันดอกคูณที่วางหน้าพระ ล้วนเป็นการสื่อสารของเขาที่เน้นการทำ ที่แม่อ่านออกเสมอ เวลามีใครถาม ว่านมักพยักหน้า ยิ้ม ไม่ค่อยพูด แต่ไม่เคยปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ จนผู้ใหญ่ละแวกนั้นเอ่ยชมว่า เด็กคนนี้ว่าง่าย แม่ฟังแล้วเผลอยิ้ม เธอรู้ดีว่าเขาไม่ใช่แค่ว่าง่าย แต่เขาเข้าใจสิ่งที่ควรทำ และทุกเย็นใต้ร่มคูณ แม่กับลูกยังนั่งข้างกัน มองกลีบทองร่วงไปมา แม่เล่าเรื่องยาวๆ ส่วนว่านฟังเงียบๆ เก็บกลีบที่ร่วงหล่นวางลงบนมือแม่ทีละกลีบ เหมือนบอกว่าหนูฟังอยู่ โดยไม่ต้องออกเสียง บ่ายวันนั้น ลมเอ่ยพัดกลีบคูณให้ไหลพรำเหมือนฝนโปรย อยู่ๆก็มีเสียงแคนแทรกขึ้นมาจากใต้ร่มไม้ เสียงยาว นุ่ม แล้ววกกลับเป็นท่อนสั้นๆ ที่เหมือนเสียงคนหัวเราะเบาๆ ว่านเงยหน้าจากตะกร้าดอกไม้ เขาเดินเข้าไปใกล้แบบไม่รู้ตัว ชายแก่คนหนึ่ง หน้าอ่อนโยน ผมหงอกขาว นั่งพิงโคนคูน เป่าแคนด้วยท่าทีสบายๆ ไหล่โยกตามจังหวะ ดวงตาหรี่ยิ้มเหมือนกำลังคุยกับลม ว่านยืนฟังอยู่นาน แม่จันที่กำลังมองเห็นดูลูกชาย ก็ถามไปว่าชอบหรือ ว่านพยักหน้า แววตาเป็นประกาย ชายแก่หยุดเป่า หันมายิ้มให้เด็ก เพลงนี้ชื่อลมใต้คูน แกว่าดนตรีก็เหมือนลมหายใจเข้าให้พอง ออกให้ไกล พอใจนิ่ง เสียงก็ใสเอง แกยกแคนส่งให้ว่านลองจับ เด็กชายประคองอย่างทนุถนอม ไม่เป่า แค่แนบหูฟัง ชายแก่หัวเราะเอ็นดู ยังไม่ต้องรีบร้อน ให้หัวใจจำจังหวะก่อน คืนนั้น ที่บ้าน ว่านนั่งปลายเตียงเงียบๆอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ร้องเพลงเสียงใสๆ ให้ทำนองที่ไม่เคยได้ยินจากเขามาก่อน แม่จันเงียบ ฟังจนท่อนจบ น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ยินลูกพูดยาวขนาดนี้ แม้จะออกมาในรูปเพลง เก่งมากว่าน แม่ยิ้ม อยากลองแต่งเพลงจริงจังไหม ว่านพยักหน้าแรงๆ ใบหน้ายิ้มด้วยความดีใจ เย็นนั้นว่านก็ไปนั่งที่ใต้ต้นคูน เขาร้องเพลงที่แต่งขึ้นเอง เสียงเด็กชายนั้นใสไพเราะ จนชาวบ้านที่ผ่านไปมาต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียงเพราะแท้เด็กน้อย แต่งเองบ่ ว่านพยักหน้า หัวเราะน้อยๆ แม่จันยืนมองจากข้างๆ ใจพองอย่างประหลาด นับจากวันนั้น ทุกเย็นใต้ต้นคูนจะมีเสียงเด็กชายร้องเพลง บางวันเป็นทำนองสั้นๆที่เอ่ยถึงลมกับแสง บางวันเป็นเรื่องเล่าที่กลายเป็นกลอน คนผ่านไปมาเริ่มหยุดยืนดูมากขึ้น จาก2เป็น4 จาก4เป็น10 เด็กๆนั่งกอดเข่า ผู้เฒ่าชันไม้เท้า คนขายผักวางตะกร้าไว้ข้างๆรอฟังท่อนจบ แล้วปรบมือเสียงดัง ว่านยิ้มกว้างขึ้นทุกครั้งได้กำลังใจที่มาจากผู้ชม คืนหนึ่ง ชายแก่แปลกหน้ากลับมาที่ต้นคูนอีกครั้ง แกนั่งฟังเงียบๆจนว่านร้องจบ แล้ววางแคนลงบนตัก พูดไปว่า เจ้าหาเสียงของตัวเองเจอแล้ว จำไว้นะ เพลงที่ออกมาจากใจของเจ้า มักไปไกลที่สุด ว่านยกมือไหว้ ชายแก่ยิ้มแล้วก็เดินลับไปตามท้องทุ่ง ไม่นานข่าวเด็กชายใต้ต้นคูนที่เล่าเรื่องเก่งและร้องเพลงเพราะร่ำลือไปไกลกว่าหมู่บ้านข้างเคียง เย็นๆผู้คนมากันหนาแน่นมากขึ้น เขายืนตรงหน้าต้นไม้ที่เคยถูกซุบซิบว่าเป็นต้นเหตุแห่งเคราะห์แล้วพูดออกมา ผ่านจินตนาการของตัวเอง เรื่องเล่าของเขาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้คนฟังลุกขึ้นไปทำสิ่งดีเล็กๆของตัวเองในวันรุ่งขึ้น หลายปีผ่านไป ว่านเติบโตเป็นชายหนุ่ม เสียงของเขานิ่งและอบอุ่นกว่าเดิม เพลงที่เขาแต่งไม่ซับซ้อน แต่กลับทำให้คนฟังยิ้มได้ง่ายๆ วันหนึ่ง มีหญิงวัยกลางคนจากอีกหมู่บ้านมาหาเพื่อขอร้องเขาพูดไปว่า ลูกสาวฉันไม่ค่อยพูด เธอบอกเสียงสั่น อยากให้เธอไปลองร้องเพลงให้ฟังสักหน่อย บ้านนั้นมีเรือนกว้างริมตลาด หญิงสาวชื่อเดือนนั่งหน้าระเบียง เธอยิ้มให้ว่านนิดหนึ่ง จากนั้นว่านก็ได้ร้องเพลงให้เธอฟัง ระหว่างเพลง ริมฝีปากของเดือนค่อยๆยกขึ้น เธออมยิ้มไม่หยุด ว่านร้องจนจบ ทิ้งท้ายด้วยทำนองสั้นๆ แล้วเงียบไว้ให้ลมพาไป เดือนเงยหน้ามองเขาตรงๆ ข้าชอบ เธอพูดสั้นและชัด วันหลังมาร้องให้ข้าฟังอีกนะ ว่านยิ้ม และพยักหน้าหนึ่งครั้ง จากวันนั้นเขาแวะไปทุกเย็นหลังงานเสร็จ บางวันร้องเพลงใหม่ที่แต่งจากสิ่งเล็กๆที่เห็นในบ้านเดือน ไม่ว่าจะเป็นผ้ารองจานลายดอกไม้ กระถางดินเผาที่มีรอยแตก และเงาของเธอที่ตัดกับบานหน้าต่าง บางวันเขาเล่านิทานสั้นๆแล้วเปลี่ยนปลายเรื่องเป็นทำนองสั้นๆ เดือนเริ่มพูดทีละคำ จนแม่ของเดือนยืนมองอยู่ห่างๆจนน้ำตาคลอ ข่าวถึงหูพ่อของเดือน เศรษฐีประจำเมือง ผู้เคยประกาศกับทุกคนว่า ผู้ใดทำให้บุตรสาวพูดได้ ข้ายกให้เป็นเขย เขาเชิญว่านเข้าพบที่ศาลาหน้าบ้าน ถามคำถามเรียบง่าย เจ้าทำอย่างไร ว่านตอบสั้นๆ ผมไม่ได้ทำอะไร นอกจากร้องเพลงให้ฟัง และฟังเธอกลับ แม้จะมีเพียงรอยยิ้ม เศรษฐีเงียบไปนิดหนึ่ง แล้วพยักหน้า ถ้าเพลงทำให้เธอพูดได้ ข้าก็เชื่อว่าเจ้าจะทำให้เธอมีความสุขได้ หลังแต่งงาน ว่านยังร้องเพลงทุกเย็นเหมือนเคย มีเดือนนั่งพิงไหล่ ชาวบ้านยังแวะเวียนมาฟังบ้าง เพราะยังชอบใจเสียงอบอุ่นนั้น และเพราะทุกครั้งที่ฟังเพลงจบ ใต้ร่มคูณยังคงมีเสียงแคน เสียงหัวเราะและเสียงพูด เสียงที่ทำให้สองคนค่อยๆเติมเต็มกัน จนกลายเป็นครอบครัว คืนนั้นลมอ่อนพัดผ้าม่านบนระเบียงไหวเบา แสงจันทร์คลอเงาใบคูณบนพื้น ว่านนั่งเคียงเดือน เงียบอยู่นานก่อนถามในสิ่งที่เก็บไว้ในใจมาตลอด เดือน เหตุใดเธอเริ่มพูดจาหลังจากได้ยินฉันร้องเพลง เดือนเงยหน้ามองฟ้า แล้วยิ้มบางๆ เพราะเพลงของว่านทำให้ฉันอุ่นใจ สบายใจจนฉันอยากพูดออกมาเอง ว่านพยักหน้ารับคำช้าๆ ฉันสัญญาจะดูแลและให้เกียรติเธอเสมอ ไม่ใช่แค่ด้วยคำพูดหรือบทเพลง แต่ด้วยการกระทำทุกวัน เดือนหัวเราะแผ่ว ฉันเชื่อในสิ่งที่ว่านทำมาตลอดอยู่แล้ว อีกด้านของเรือน แม่จันนั่งนับเงินจากการทำขนมด้วยรอยยิ้ม ทั้งปลื้มใจที่ลูกชายมีความสุขและกิจการดีขึ้น เธอพึมพำขอบคุณใครสักคนในความมืด ก่อนจะเอนตัวหลับไป กลางดึกคืนนั้นเอง นางฝันเห็นชายแก่แปลกหน้าผมหงอกยืนเป่าแคนใต้ต้นคูณ กลีบเหลืองพรำลงตามจังหวะพอดี ครั้นจบเพลง แกวางแคนแล้วเดินเข้าไปแนบมือกับลำต้นใหญ่ ร่างค่อยๆละลายเป็นแสงอุ่นซึมเข้าสู่เนื้อไม้ทั้งต้น ในฝันนางรู้ทันที ชายแก่คนนั้นคือรุกขเทวดาแห่งต้นคูณ ผู้คอยเฝ้ามองอยู่เงียบๆตลอดมา นางจันยกมือไหว้ทั้งในฝันและในใจ ขอบพระคุณที่เมตตา รุ่งเช้า นางเล่าให้ว่านกับเดือนฟังด้วยรอยยิ้ม ความดีที่เราทำไม่ได้หายไปไหนดอกมันอยู่ใกล้ๆตัว รอเวลาเหมาะๆแล้ว ค่อยย้อนกลับมาเป็นร่มเงา เป็นเสียงเพลง เป็นคนดีๆที่เดินเข้ามาในชีวิตเรา ใต้ร่มคูณ เสียงแคนเก่าในความทรงจำคลออยู่เงียบๆ เหมือนพยานว่า เมื่อเราทำดีและอดทนรอ เวลาที่พอดีจะพาคนที่ใช่กลับมาหาเราเอง